สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็แนะนำระบบนะครับ ก็เป็นระบบจัดการหอพักนะครับ เป็นรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับ สำหรับคนที่สนใจตัวระบบนะครับอยากซื้อระบบใช้งาน หรือว่าจะซื้อโค้ดตัวระบบเลยนะครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็แอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่การใช้งานระบบกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราก็เข้าสู่แอดมินเข้ามาก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับ ดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นรายได้ของเดือนนี้ครับธันวาคมนะครับแล้วก็มีห้องว่างกี่ห้อง มีที่ค้างชำระเท่าไหร่ แล้วคนเช่าเท่าไหร่อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติรายรับของปีนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นประเภทห้องพักนะครับ ก็จะมี ห้องแบบไหนบ้างนะครับ แล้วแต่ละห้องเนี่ยราคาเท่าไหร่ นะครับ ประเภทห้องพักจะมีสองแบบนะครับ ก็คือเป็นแบบรายเดือน แล้วก็เป็นแบบรายวันนะครับ แบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็จะมีราคาต่อเดือน แล้วก็ราคาต่อวันนะครับ จำนวนห้องครับ ก็จะมีจำนวนห้องว่าห้องแบบเนี้ย นะครับ ประเภทห้องแบบเนี้ยมีห้องแล้วกี่ห้องนะครับ ก็สามารถกดบวกเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีเช่ารายเดือนกับเช่ารายวันครับ สมมติว่าเราเพิ่มรายวันเข้าไปครับ เช่น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ครับ เป็นรายวัน แอร์ นะครับ อันนี้อาจจะเป็น แปดร้อย เห็นไหมก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้เลย ต่อมาเป็นผังห้องพักครับ ก็จะมีรายเดือน แล้วก็มีรายวันเห็นไหมครับ เราก็สามารถเพิ่มห้องพักว่ารายเดือนอ่ะ จะไปอยู่รายเดือนห้องเป็นแบบไหน หรือว่ารายวันห้องเป็นแบบไหนนะครับ สมมติว่าผมเพิ่มรายวันไปแล้วกันนะครับ ขึ้นมาห้องก็จะรายวันก็จะเพิ่มขึ้นเข้ามาครับ เป็น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะครับ ส่วน หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์สอง เนี่ย ใช้งานอยู่เห็นไหมครับไม่ว่างนะครับ ถ้าไหนว่างก็จะขึ้นมาว่างนะครับแบบนี้ ก็แยกเป็นรายเดือนกับรายวันนะครับ ต่อมามาดูผู้เช่าครับว่าใครเช่าอยู่บ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับว่าใครเช่า ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยก็อาจจะมี username password ให้ลูกค้านะครับ เข้าไปดูนะครับว่า เออเช่ารายเดือนเดือนเนี้ยเสียค่าเช่าแล้วกี่บาท นะครับ แล้วก็สามารถดูบิลย้อนหลังได้พูดง่ายครับ ว่าเดือนที่แล้วอ่ะค่าเช่าเท่าไหร่เดือนสองเดือนที่แล้วค่าเช่าเท่าไหร่นะครับ ก็มี username password ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับ ตามผมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นรายวันเนี่ย จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้รายวันอ่ะยังไม่มีคนเช่านะครับห้อง ดับเบิลยู ศูนย์ สอง เมื่อกี้ยังไม่มีคนเช่าก็เลยยังไม่เห็นนะครับ ก็เหมือนกับรายเดือนเหมือนกันครับ ถ้ายังไม่ห้องยังไม่ถูก มีคนเช่าเข้ามาก็ยังไม่เห็นในส่วนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบสถานะบิลแล้วก็ออกบิลนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นรายเดือนนะครับ ไปดูที่รายเดือนก่อน ก็จะเห็นว่าถ้าไหนจ่ายแล้วเนี่ยจะขึ้นว่าจ่ายแล้วนะครับ ว่าแล้วก็นี่ราคาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ายังค้างจ่ายอยู่เนี่ย มันก็จะให้วิ่งไปที่กดไปที่จ่ายเงินนะครับก็วิ่งไปที่จ่ายเงินนะตรงนี้นะครับสำหรับห้องที่ว่างอยู่อาจจะไม่มีคนพักนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่มีการสร้างบิลนั้นๆ เราก็สามารถสร้างบิลจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นห้องรายวันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ รายวันเนี่ยก็สามารถเข้าไปจองได้เลยนะครับ เช่นมีคนเข้ามาพักนะหน้าฟอนต์นะครับ หรือว่าจองก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยครับ คราวนี้เรามาที่รายเดือนก่อนสมมติว่าเรามาห้องสองศูนย์หกนะครับ ว่างอยู่ เราก็กดออกบิลครับ คราวนี้ออกบิลนะสามารถเลือกได้ครับว่า ถ้าค้างเนี้ยเอาบิลเดือนไหนนะครับ ก็กดหน้าออกบิลเดือนนี้ธันวา เช่นค่าน้ำกับค่าไฟเนี่ยยังไม่ได้จดมิเตอร์เลยนะครับแต่ละครั้ง ห้องนี้เป็นห้องที่ถูกสร้างใหม่ครับ ก็เลยยังไม่มีการจดค่าน้ำค่าไฟมาก่อนครับ ส่วนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันเจ็ดบาทกับสิบแปดบาทนะครับ ตรงนี้มาตั้งค่าจากตรงนี้ได้อาจจะเราค่อยว่ากันนะครับ คราวนี้เราอาจจะเป็นน้ำสิบไฟสิบแล้วกันนะครับห้าห้องสามพันห้าค่าอื่นมีไหมส่วนมีสักห้าร้อยนะครับ ก็กดบันทึกออกบิลใช่ไหมก็ออกบิลขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่พิมพ์เลยก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์เลยก็ได้ถ้าเข้าใจเลยนะครับคราวนี้เราก็กลับไปที่ออกบิลครับ เห็นไหมครับว่าห้องสองศูนย์หกเนี่ยค้างจ่ายนะครับ ค้างจ่ายอยู่ พอเรากดไปที่สองศูนย์หกค้างจ่าย กดไปที่จ่ายเงินนะครับเห็นมันก็จะขึ้นมาที่ของสองศูนย์หกเห็นไหมครับ แล้วก็ใบแจ้งหนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้าจะพิมพ์รับเงินก็กดรับเงินเลยนะครับ ก็กดตกลง พอไปที่จดมิเตอร์ครับ มันก็จะขึ้นว่าว่างนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใส่ลูกบ้านลงไปได้ครับ หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใส่ลูกบ้านลงหรือเปล่า ถ้าใส่ลูกบ้านเนี่ยก็จะมีข้อมูลผู้เช่ารายเดือนอยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย กดไปเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการออกบิลของเดือนนั้นไปเลยนะครับโดยไม่ต้องมีลูกบ้าน คราวนี้เรามาดูรายวันบ้างนะครับ รายวันเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็คลิกไปที่รายวันเลยนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ข้อมูลผู้พักเข้าไปนะครับ ใส่เบอร์โทรลงไปใส่รายละเอียดอาจจะเป็นทะเบียนรถนะครับ วันที่เข้าพักนะครับเนี่ยห้องรายวันวันละแปดร้อยถูกไหมครับ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนราคาจากตรงนี้ได้นะอย่างเช่นแปดร้อยเนี่ยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบข้างล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ก็ไว้สำหรับยืดหยุ่นได้นะครับอาอาจจะแบบมีส่วนลดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ห้องพักเนี่ยก็คือหนึ่งวันอ่าสองวันก็แปดร้อยนะครับแบบรายวันถ้าใส่ไปสองวันก็เป็นพันหก ใส่สามวันก็เป็นสองพันสี่อะไรอย่างนี้ครับก็ คูณให้เลยทันทีนะครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมีไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็บันทึกแล้วก็ออกบิลเลย นะครับ อ่าจบเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่หน้าหลัก นะครับ คราวนี้ไปที่ตรง ออก พอพี่รายวันนะก็เห็นว่าอ่ะมีคนพักได้หมดแล้วนะครับ พอไปที่ค้างชำระเนี่ยก็ให้มีเช็คเอาท์เห็นไหมครับ เราก็มาเช็คเอาท์ตรงนี้สมมติว่าเช็คเอาท์ห้อง ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกดเช็คเอาท์ออก ไปที่ตรงห้องของรายวันครับเห็นไหมก็จะว่าง อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการใช้งาน ต่อมาเป็นประวัติบิลทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่า ธันวาเนี่ยรายเดือนได้เท่าไหร่ รายวันได้เท่าไหร่รายได้สุทธิเท่าไหร่ นะครับจะโชว์รายได้แล้วก็จะโชว์บิล แล้วก็โชว์มิเตอร์น้ำไฟด้วยนะครับของแต่ละห้อง นี่ก็จะคือบิลรายวันนะครับจะดูจากตรงนี้ก็ได้ ครับ ต่อมาหน่วยน้ำไฟนะครับแล้วก็ใบเสร็จนะมาตั้งค่าตรงนี้เลย นะครับตั้งค่าหัวใบเสร็จจากตรงนี้ได้แล้วก็ตั้งค่าหน่วยน้ำไฟจากตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับระบบนะครับจัดการหอพักนะครับรายวันรายเดือนนะครับก็ทำงานประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะให้เขียนใหม่นะครับแบบไม่เอาแบบเนี้ยอยากจะเขียนแบบอื่นนะครับก็สามารถมาพูดคุยมาจ้างเขียนกันได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบนี้เลยก็ทักหากันได้หรือว่าอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับแอด Line แอดใต้ล่างคลิปได้เลยครับ